ลูกค้าสั่งเกือบทุกวันเลย ลูกค้าชอบสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเนี่ยวัดวัดนิยมเลย
วัดนิยมเลย
แล้วก็ไปทำรถแห่บ้างอะไรบ้างลูกค้าก็ชอบ
อ๋อครับ ครับผม
เขาเขาเขาชอบชุดนี้ฮะชุดนี้ขายดีอีกชุดหนึ่งเป็น
อัน อันนี้เป็นชุดที่ขายดีนะครับชุดขายดีนะครับสิบแปดนิ้ว
ชุดนี้ขายดี
บี วี นะครับเสียงกลางเอ่อสิบห้านิ้วนะครับมีไมค์มีเอ่อแหลกแล้วก็
สิบ
power สองตัวนะครับ
อืม
ครับผมก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้
อ๋อก็ ขนาดสิบสองก็มีสิบห้าก็มี
มีโอกาสมาหาเฮียต้อยนะครับเฮียต้อยที่เอกชัยร้อยสิบนะครับ
ได้ได้ได้ที่มันแฝงแฝงได้คือตั้งเสาได้เสาได้ก็
ซอยเอกชัยร้อยสิบบางบอนนะครับก็คือบริษัทของนากาชินะครับผู้ผลิตตู้ลำโพงแล้วก็เครื่องเสียงคุณภาพนะครับเนี่ยฮะ
ขาตั้งก็ต่างหาก
คือวันนี้จัดชุดไว้เยอะมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวติดตามนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เอาแฝงแฝงแฝงต้องไปทำเองไปทำ
ก็แวะมา บ่อยๆนะครับบริษัทนากาชิอุตสาหกรรมจำกัดนะครับผม
ใช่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 คือ มันต้องไปยึดเองนะยึดน็อตเองเราอย่าไปเชื่อมยึด
อืมเฮียก็กำลังรับสายนะครับสวัสดีครับเฮียต้อยครับ
อ๋อสวัสดีครับวันนี้พี่พจน์วันนี้วันอาทิตย์
สวัสดีครับ ครับผมวันอาทิตย์คือ
วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ทำงานกัน
ครับเฮียสบายสบายนะครับเฮีย
สบาย
สบาย
ก็เรานัดกันสิบโมง
<laughs> อ๋อครับผมสบายสบาย
มาถ่ายทำรายการกัน
ครับผมครับ
มันเป็นงานพระตรุษจีนนี่ก็จะตรุษจีนพรุ่งนี้นะ
ครับผมพรุ่งนี้ตรุษจีน
จะตรุษจีนพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไม่หยุดฮะ
เป็นยังไงเฮีย เฮีย
ไอ้บริษัทนากาชิไม่หยุด
ไม่รู้
ทำตลอด
<laughs> ทำงานตลอดนะ
เดี๋ยวบ่ายๆก็มีลูกค้านัดไว้ช่วงบ่ายเพราะว่า
อ๋อ
เขาจริงๆเขาจะเข้ามาช่วงเช้าก็ขอเลื่อนนัดเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำรายการกันช่วงบ่าย
อ๋อครับคือพูดถึงว่าถ้าลูกค้ามาก็ได้ตลอดนะเฮียนะ
ได้ได้ตลอดฮะ
อืม
สงกรานต์ก็ไม่หยุดนะลูกค้าสั่งได้เลย
โอ้ก็คือ
วัน
จองยาวถึงสงกรานต์เลยนะ
ไม่ไม่หยุดสั่งสั่งมาได้เลยเฮียไปส่งถ้าขนส่งปิดก็เฮียไปส่งให้ก็ได้
อืม อ๋อครับผมครับจริงๆแล้ว
แล้วก็วันอาทิตย์เราก็ไม่ได้ปิดนะลูกค้าถ้าถ้าลูกค้าจะเข้ามาลูกค้าโทรก่อนเพราะบ้านบ้านเฮียก็อยู่ใกล้ๆขับรถสิบนาทีเนี่ย
อืม อืม อ๋อครับ
อยู่อยู่หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยโทรหาเฮียเฮียมาต้อนรับเต็มที่เลยถึงกี่โมงก็ได้
<laughs> ครับผม อ๋อครับ อ๋อครับ อ๋อครับผม
นะมาหาเฮียได้เลย
มามาได้ตลอด
นะโทรวันอาทิตย์ไม่ไม่หยุดไม่ไม่ไม่มีวันหยุดนะ
ครับผม ก็ยังไงก็
มามามาได้เลย
สบายสบายอยู่แล้วนะเฮียนะ
สบายสบายก็โทรนัดก่อนว่าเออเดี๋ยวต้อยอีกอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะเข้าไปที่โรงงานนะ
<laughs> อ๋อครับคือ
ก็เดี๋ยวเฮียก็บึ่งรถมาแล้ว วันอาทิตย์ไม่หยุดนะลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะ
<laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะ
เราเอาเอาเอาแบบเอาเอาสะดวกลูกค้าดีกว่า
อยากอยากมาดูตัวจริงเฮียต้อยมาเลยใช่ไหม
มาได้เลย
<laughs> บางคนอยากเห็นตัวจริงไง
แล้วไม่หรอกไม่คือคือคือเฮียต้อยเนี่ยจะเป็นคนที่จริงใจหน่อย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เป็นคนกันเอง
ครับผม
ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองไม่เป็นไรทีหลังได้
ครับอยากอยากสัมผัสตัวจริงๆให้มาให้มาเลย
ใช่ใช่เราจริงใจฮะต้องซื่อสัตย์
ครับผมจริงใจต่อลูกค้า
จะจริงใจซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้า
ครับผม
ถือเป็นคนที่ถือสามากนะเรื่องความจริงใจ
ครับ
นะก็ เราเราก็สบายสบาย เนี่ยวันนี้ก็จัดไว้เยอะแยะเลยเห็นไหม
ครับผมนี่คือนี่นี่คือชุดชุดนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ชุดแต่ละชุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทยอยเอ่อจัดชุดให้ดูนะครับ ว่ามีชุดไหนบ้างนะครับ อันนี้คือทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดก่อนนะเฮียนะ
อันนี้ก็สิบแปดสี่คูณสี่แต่ชุดนี้ขายดีนะ
ครับผมเดี๋ยวเราดูสิบ สิบแปดก่อนสิบแปด
โอ้โหขายดีมากแต่ชุดนี้เขามีเจ้าของแล้วแต่ว่าที่จริงเขาจะมารับตอนเช้าก็เลยเลื่อนนัดเข้าไปว่าเดี๋ยวขอถ่ายก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
เดี๋ยวบ่ายๆเขาก็เข้ามามาจากนครพนม
อืม อันนี้คือจัดไว้รอลูกค้านะครับ
รอลูกค้าเขาจะไปเลยฮะเขาจะกลับนครพนมเลยเขากำลังเดินทางมา
ครับผมอืม อ๋อครับคือประกอบด้วยอะไรบ้างเฮียเดี๋ยว
เนี่ย ก็มี มีตู้นะตู้สิบห้า บี วี
ครับผมสิบห้า บีวีนะครับ
สิบห้า บี วี แบรนด์นากาชินะ
ครับผมอันนี้คือ
สิบห้า บีวี แบรนด์นากาชิ
ครับผมใช้ไม้
ไม้นี่ไม้ไม้ไม้ยี่สิบมิลนะพี่พศ
นี่คือความหนาของไม้นะครับ
ห้าไม้ยี่สิบมิลแต่ไม้ที่อื่นเป็นไม้เนื้อแข็งนะ
ครับ
เอ่อเฮียต้อยให้เขาเคลือบเคลือบข้างละสองมิลกันน้ำได้
อ๋อก็คือเคลือบให้มันหนาขึ้นนะครับ
เคลือบไม่เคลือบให้เป็นมันๆกันน้ำไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับผม
เพราะว่าที่อื่นจะไม่มีที่อื่นรับรองได้ไม่มีเพราะว่ามีที่บริษัทนากาชิที่เดียวที่มีเพราะอะไรรู้ไหมพี่พศ
อืม ครับ
พี่พศคนดีเปลี่ยนชื่อให้
<laughs> เฮียเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อเพราะว่าโรงงานไม้เนี่ยที่เฮียต้อยเคยบอกไปเป็นเพื่อนกัน
ครับ ครับผม
เป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันที่เพชรเพชรบุรีเขาไปตั้งโรงงานไม้อยู่สุราษฎร์
อืม ครับผม
เขาจะคัดไม้เอาเศษไม้นั่นนั่นเนื้อแข็งทำให้ให้
อืม อืม
ถามว่าพอได้รถสิบล้อหนึ่งเขาก็มาส่งให้
ครับผม
แต่ก็มีเยอะมีเยอะเขาไม่ขายให้ใครหรอกขายให้เฮียต้อยคนเดียวเขาบอกว่าเพื่อนกัน
<laughs> อ๋อ เพื่อนกันนะ
นะเป็นไม้ยี่สิบมิลหนาๆนะไม้ไม้
ครับผมความหนาไหนเฮียลองเทียบเทียบความหนากับตรงนี้
เนี่ยเนี่ยไม้ยี่สิบมิลนะ
นี่นะครับ นี่นะครับ
นี่นะลูกค้าดูนะ
เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ลูกค้านะครับ
ลูกค้าเนี่ยเนี่ยยี่สิบมิลเลยนะ
ครับผม ครับผม
เนี่ยดูแล้ว
เนี่ยนะครับ
แล้วก็
ก็คือไม้
ตะแกรงเหล็กเป็นเป็นตู้สิบแปด
ตะแกรงเหล็ก
มุมมันก็เราก็ฉีดเอง
ครับผม
มุมหนาๆพวกนี้ทำเองหมดฮะ
ครับผม
แต่ดอกเนี่ย ตะแกรงเหล็กหนานะดอก ไอ้รุ่นนี้มันมันเป็นรุ่น บี วี เป็นรุ่นตลาดรุ่นฮิต
อ๋อรุ่น
รุ่นที่รถรถแห่ก็ใช้กันกระแทกกระแทกวางดอกให้
รถแห่ครับเรียกว่าเป็นเอ่อตู้ลำโพงในตำนานนะพวกบีวีเนี่ยคือ
ใช่ใช่ใช่รถรถแห่ก็ใช้กันแต่ว่าดอกเนี่ยของเฮียต้อยนำเข้ามาเองนะบอกลูกค้าก่อนนะ
ครับผม ครับ
ดอกสิบแปดตะแกรงเออโครงปั๊มนะลูกค้าโครงปั๊ม
ครับ
แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบมิลอ่ะแม่เหล็กใหญ่ๆสองร้อยยี่สิบมิล
ครับผม
ต่อพี่พจน์มันเป็นแบรนด์นากาชินะ
อ๋อ ของนากาชินะครับผม
เป็นแบรนด์นากาชิมีอะไรเราต้องแจ้งลูกค้าให้ละเอียด
อืม
เพราะว่าไม่ได้เราต้องแจ้งลูกค้าให้หมดว่าเราใส่อะไรลงไปอะไรอะไรอะไรต้องบอกให้ละเอียดให้ลูกค้า
ครับผม ครับ ต้องบอกให้ละเอียดนะครับผม
แล้วก็เสียงกลางเป็นคางหมูนะ
เสียงกลางข้างหมู
เสียงกลางคางหมูเป็นแบรนด์นากาชิ ขายแล้วมาถ่ายป้ายไม่มา
อ๋อ ตอนนั้นตอนนี้มาแล้วนะครับ
มาแล้วแล้วก็ตะแกรงเหล็กนะ
ก็ อันนี้ก็สิบห้านิ้วใช่ไหมเฮีย
ดอกดอกสิบห้านิ้วเอ
สิบห้านิ้วเสียง่กลาง
อโครงปั๊ม ดอกสี่ร้อยวัตต์เอง
ครับผม
ดอกแค่สี่ร้อยวัตต์เอง
อ๋อ ครับผม
สี่ร้อยวัตต์แม่เหล็กร้อยห้าสิบห้ามิล
ครับผม อันนี้สิบแปด
แล้วก็จรวด แหลมจรวดก็
แหลมหัว แหลมหัวจรวดนะครับ
เป็นเป็นแหลมแม่เหล็กหกนิ้วครึ่งใหญ่ๆที่รถแห่งานวัดงานแล้วก็ใช้กันเนี่ย
ครับผม
นะเป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกัน
ครับผม
แต่ตัวนี้เป็นไม้ สิบสิบหกมิลนะคางแข็งแข็ง
อ๋อครับ
แต่สีสีเฮียต้อยใช้สีแห้งช้า
อ๋อครับผม
เพราะมันจะเล่นทนทนหน่อย
อ๋อครับ
เฮียต้อยใช้สีแห้งช้าสองชั่วโมงแห้ง
อ๋อ
นะ ก็เป็นแบรนด์นากาชิเป็นตู้สิบห้าเป็นสี่คูณสี่ส่วน
ครับผม สี่คูณสี่เครื่องปรุงมีอะไรบ้างเนี่ย
ส่วนก็มี power ตัวนี้เราออกใหม่
นี่นะครับมามามาแล้วเมื่อตอนนั้นมายังไม่มีนะ
อ่าเนี่ยออกใหม่ ยังไม่มีเราออกใหม่เราเพิ่มตัวบิดข้างหลัง
ตอนนี้ อ๋อครับผม
เป็นตัวรุ่นใหม่แต่ แต่แต่ข้างในเนี่ยเป็นเปิ้ลเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยตัวเดียวกับรุ่นเก่า
เป็น อ๋อครับผมก็เป็นของนากาชินะครับนะ
อ่าของนากาชิบอกก่อนข้างในนะเป็นตัวเดียวกับรุ่นเก่ารุ่นที่ว่าตัวใหญ่ๆอ่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับผมครับ
แต่รุ่นนั้นเราก็ยังไม่เราก็ยังไม่ทิ้งนะ
อ๋อครับ
ลูกค้าต้องการอยู่เพราะว่า
ก็ก็ได้นะ
เราเราเราแต่ว่าตอนนี้เรากำลังผลิตอยู่
อ๋อครับผม
ผลิตอยู่สามร้อยตัว
ครับ
รถแห่เขาก็จองมาละร้อยตัว
ครับผม
ก็อีกประมาณยี่ยี่สิบวันก็น่าจะเสร็จ ก็ ข้างในเหมือนกันฮะแต่ว่าตัวตัวนี้มันเป็นรุ่น รุ่นเพิ่มเพิ่มเพิ่มตัวบิดอยู่ข้างหลังอ่ะตัวกระแทกอยู่ข้างหลังไปให้ลูกค้าดูได้
ตัวบิดข้างหลังนะครับครับครับ
ก็
อ๋อ
คือคือที่เพิ่งเสร็จก็เพราะว่าไปผ่านมอกมา
อ๋อของเราต้องมีมอกนะครับ
ไม่ไปผ่านไปผ่านต้องสองสามเที่ยวในฝ่ายจะได้เที่ยวแรกไม่ไม่ได้ตินู่นตินี่เที่ยวสองตินี่เที่ยวสามถึงจะผ่าน
อืม <laughs> อ๋อ
นะผมจะผ่านมาได้
เรียก เรียกว่าสินค้าเราต้องมีมอกนะครับครับผม
มอก แต่เขามาตรวจฮะสินค้าทุกตัวนี้มีมอกหมดนะ
อ๋อ ครับผมก็คือ
ป้าไอ้ไอ้ปลั๊กก็ต้อง ก็ไปผ่านมา
อืม
ผ่านปลั๊กนี่สามเที่ยวเหมือนกัน
ครับผม
ทองแดงไม่ถึงมั่งอะไรมั่งเราขอเราก็เผื่อให้แล้วทองแดง
อืม อ๋อ
แต่เขาก็ไม่ได้ฮะเขาก็บอกให้ไปเพิ่มทองแดงให้ใหญ่เป็น
อ๋อครับผม
ทองแดงทีแรกหุ้มไป เขาบอกไม่ต้องเอาเปลือยเลยเป็นเส้นเส้นทองแดงขึงเลย
อืม อืม
เส้นเป็นเส้นตันๆเลยนะ
ครับผม
เนี่ยข้างในลูกค้าจอดจอดได้แต่ปลั๊กปลั๊กเรามีพิเศษอย่างมีมีการ์ดมีเล่นการ์ดได้ปลั๊กข้างหน้าแล้วก็แบรนด์นากาชินะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ไฟรั่วไฟเกินไฟตัดตัดหมดนะ
ครับผมแล้วก็มีปลั๊กไฟมี power นะครับ
อ่า มี power นี่ power ไอ้นี่
แล้วก็มี
power ขับเสียงกลาง
ครับผมเครื่องกลาง
แต่ power ตัวเนี้ย power ตัวตัวล่างเนี่ย
ครับเบสนะ
ไอ้ตัวล่างขับเบสได้สี่ใบนะมีเหลือนะขับเบสได้สี่ใบ
อ๋อโอ้อันนี้อันนี้เผื่อไว้ให้แล้วใช่ไหมเฮีย
เผื่อไว้ให้แล้วมีเหลือฮะก็ตัวเดียวก็เจ็ดสามหนึ่งสามนั่นแหละเผื่อไว้ให้
อ๋ออ๋อ ครับผม
power ตัวกลางก็ ดี เค Music นามสกุลเฮียต้อยเองดวงดวงแก้ว
ครับผม ครับผม
power ตัวกลางก็ขับเสียงกลางขับสี่สี่ใบก็มีเหลือนะ
ครับผม ก็คือ ก็คือแยกขับเลยนะครับขับสี่ใบ
สิบห้า แยกขับแต่ปีปีก็ ดี เค Music ปีของนามสกุล
ครับผม
ดี เค Music เหมือนกัน
ครับผม
กับปีก็เป็นปีที่ขายดีมากแล้วก็ ปลั๊กไฟตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่มา
ครับผม
มาแทนรุ่นเก่าแต่ก็ข้างในสเปคเดียวกันแต่เปลี่ยนหน้าตา
ครับผม อ๋อ
พัฒนาขึ้นมาแต่ไม้ที่ว่าที่ที่เฮียต้อยเคยลอง
ครับผม ครับ
ข้างในเหมือนกันนะแต่ว่าเปลี่ยนแค่หน้าตาเฉยๆบอกมีอะไรต้องไปแจ้งลูกค้า
อ๋อ อันนี้คือ ให้ให้ทั้งชุดนะเฮียนะ
ให้ทั้งชุดเลย
โอ้โห
rack ก็คือไม้อัด
อ๋อโหดี
ไม้อัดสิบห้ามิลเป็น rack นะ
ดีเลยครับผม
ทั้งชุดเลย
ทั้งชุดนะครับ
ทั้งชุดนี้สี่หมื่นไม่รวม mix นะ
อ๋อไม่รวม mix นะครับ
ไม่รวม mix นะ
คือถ้าลูกค้าจะเพิ่ม mix ก็ได้นะเฮียนะ
เออเพิ่ม mix สี่สี่สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบฮะ
อันนั้นอันนั้นก็คือค่อยคุยกันอีกทีนะครับ
ใช่ก็ mix ก็คือเป็นเป็นเอฟเฟกแท้
ครับผม
เอฟเฟกแท้แล้วก็กล่องเหล็กนะสิบสองช่อง
อ๋อครับครับ
ก็ชุดนี้สี่หมื่นหกพัน หกพันเก้าร้อยฮะ
สี่หมื่นหก
ไม่รวมค่าขนส่งนะพี่พศ
อ๋อชุดใหญ่ชุดใหญ่เนาะ
ไม่รวมชุดใหญ่ไม่รวมค่าขนส่ง
อันนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนเนาะ
อ่าบอกลูกค้าก่อนลูกค้าต้องลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเอง
อ๋อครับ
แต่ว่าจะให้ยายต้อยไปส่งก็ได้อย่าอย่าไกลมากนะถ้าสามร้อยกิโลค่าขนส่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs> ครับ ครับผม
ค่อยคุยกัน
<laughs> อันนี้เป็นชุด
อย่างสายเนี่ย สายก็ต้องมีมอกนะเป็นสายสเปคคอนข้างหลังเนี่ย
ครับ อืม
สายเฮียต้อยก็ต้องก็ต้องมีมอกทุกอย่างมีอกหมดแล้วฮะเป็นสาย
เออ ครับผม
หนึ่งจุดห้า นะบอกลูกค้าต้องต้องแจ้งลูกค้าให้ละเอียดเป็นสายมีมอกหมดเลย
อืม ครับผมครับก็เป็นทั้งชุดนะครับก็คือชุดใหญ่ก็ก็มีไมค์ให้นะครับ
นะ ทั้งชุดเลย มีเอ่อชุดนี้มีไม้ให้
มีไมค์คู่หนึ่งนะ
มีไม้คู่หนึ่งนะสี่หมื่นหกพันเป็นไม้ที่พวกนั่งนักร้องหน้าเวทีก็ใช้กันน่ะ
มีไมค์คู่หนึ่งนะครับ อ๋อครับผมที่ที่เฮียเคยลองอะเนาะ
นะ ใช่เฮียเคยลองนะ
ครับผมใช่ใช่
แต่แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่มา
ถ้าถ้าลูกค้าอยากอยากดูคลิปที่เฮียลองก็ย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับที่ลองระยะไกล
อ่า ใช่ ใช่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 เป็นเป็นไม้ให้แต่มิกมิกไม่นะ
นะครับ อันนี้สี่อันนี้สี่หมื่นกว่านะเฮียนะ
สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยให้ลูกค้าลูกค้าสี่หมื่นหกพันเก้าร้อย
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เอาไว้รอลูกค้าใช่ไหมเนี่ย
สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย ใช่ใช่ลูกค้าสั่งเกือบทุกวันเลยลูกค้าชอบสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเนี่ยวัดวัดนิยมเลย
วัดนิยมเลย
แล้วก็ไปทำรถแห่บ้างอะไรบ้างนะลูกค้าก็ชอบ
อ๋อครับ ครับผม
เขาเขาเขาชอบชุดนี้ฮะชุดนี้ขายดีอีกชุดหนึ่งเป็น
อัน อันนี้เป็นชุดที่ขายดีนะครับชุดขายดีนะครับสิบแปดนิ้ว
ชุดนี้ขายดี
บี วี นะครับเสียงกลางเอ่อสิบห้านิ้วนะครับมีไมค์มีเอ่อแหลกแล้วก็
สิบ
power สองตัวนะครับ
อืม
ครับผมโอเคครับเฮียชุดนี้เดี๋ยวเฮียจะลองลองลองเสียงก็ได้ครับลองต้องลองเสียงครับ
ลองเสียงไหม อ่ะลองเสียงหน่อยนะ ลองเสียงในนี้พัดลมจะแรงหน่อยนี่เฮียต้อยเสริมพัดลมเข้าไปสองตัว
อ๋อ อ๋ออันนี้มีพัดลมสองตัวนะครับ
สองตัวข้างหลังฮะแรงฮะแรงเสริมแรงแรงดีฮะลูกค้า
ครับผม เดี๋ยวผมฟังไกลๆนิดนึงนะเฮียผมกลัวระบบ ในการรับคลื่นเสียงไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้ชุดสี่คูณสี่นะครับ เอ่อสิบแปดนิ้วนะครับ บี วี กลางสิบสองนะครับเอ้ยกลางสิบห้านะครับผม power สองตัว ตีคอร์สตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไมค์ ปลั๊กไฟพร้อมแหลกนะครับผม โอเคครับ คือยังไงนะ
คือ ไอ้สินค้าทุกตัวเนี่ย เออ
เดี๋ยวเฮียปิด
เรารับประกันหนึ่งปีนะ
เฮียปิดพัดลมก่อนก็ได้ครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับเฮีย
สินค้าทุกตัวเนี่ยเราจะรับประกันหนึ่งปีนะแต่ดอกนี่ไม่นะดอกไม่รับประกัน
อ๋อครับโอ้ดี อ๋อครับผม
แต่ถ้า ลูกค้าถ้ามันเสียภายในหนึ่งเดือนนะลูกค้า ลูกค้ามาเปลี่ยนเฮียต้อยได้เลยเปลี่ยนที่บริษัท NAKACHIได้เลยส่งเคอรี่มาเลยนะ
อืม ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งทั้งส่งมาส่งกลับบริษัทจะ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 ออกค่าใช้จ่ายเอง
อ๋อครับผม
ลูกค้าไม่ต้องนะภายในหนึ่งเดือน
ครับ อืม
แต่หลังจากหนึ่งเดือนก็เราจะซ่อมซ่อมซ่อมคืนลูกค้าแต่ก็ซ่อมก็ไม่นานนะเราซ่อมเองหนึ่งถึงสองสามวันก็ได้แล้ว
อืม อ๋อครับผม
เราก็จะส่งกลับคืนไปบริษัทจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดภายในหนึ่งเดือนแต่ถ้าเคอรี่ทำเสียหายทำบุบ
ครับ ครับ
หรือว่าทำเป็นมีเป็นรอย
อืม
เราก็จะซ่อมคืนลูกค้านะแจ้งลูกค้าก่อนเลยซ่อมคืนลูกค้าแต่
ครับผม อันนี้คือเราแจ้งก่อนนะครับเนี่ย
แจ้งก่อนแต่ว่าซ่อมคืนลูกค้าก็ไม่ช้าหรอก
ครับ
ก็หนึ่งถึงสองสามวันก็ได้แล้วล่ะนะบอกแจ้งลูกค้าก่อนนะลูกค้าไม่ต้องออกค่าเคอรี่ออกค่าขนส่งมานะแต่ลูกค้าส่งเคอรี่มามันเร็วหน่อย
ครับผม ครับ ครับ ครับผมอันนี้ ครับผม อันนี้ก็คือดูแลกันยาวๆนะเฮียนะ
นะลูกค้า ก็เราต้องจริงใจนะลูกค้า
<laughs> โอเคครับ
นะ
อันนี้คือชุดสี่คูณสี่นะครับ
ก็อันนี้ก็เป็น เป็นลองไม้ไหม
อ๋อ ก็นิดหน่อยก็ได้เฮีย
อ่าลองนิดหน่อยนะ
อ๋อลองนิดหน่อย
ไหนๆมาแล้วลอง
เดี๋ยว เดี๋ยวลองไมค์ไปเลยเฮีย ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ เดี๋ยวลองไมค์นะครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เปิดรุ่นของปี
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ก็ เป็นไม้ที่พวกหน้าเวทีก็ใช้กันนะ
ครับผม
เป็นเป็นเป็นน้ำหนักสมัยก่อนนี่พวกนักร้องร้องเพลงคู่บนเวทีต้องอยู่ห่างๆเนี่ยอันนี้ไม่ต้องนะ
ครับ อยู่ใกล้กันได้นี่นะ อ๋อ
ไม่ไม่
คือไม้ไม้ไม้คู่สามารถใช้ได้
ไม่คู่ ไม่คู่ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสอง
เนี่ยไปไกลนะ
ฮัลโหลหนึ่งสองอันนี้ได้ก็ สี่ถึงห้าสิบเมตรที่ที่
ครับผมครับ
ที่เคยลอง
ที่เคยลองนะครับก็คือ
แต่ลูกค้าซื้อไปนะ ลูกค้าเปลี่ยนเปลี่ยนถ่านได้หน่อยนะเพราะว่าถ่านที่เขาแถมมามันเป็นเป็นถ่านก็ดีระดับหนึ่งแต่สู้ถ่านของพนาโซนิกไม่ได้สัญญาณมันจะแรง
อืม ครับ
อยู่ที่ได้สี่ห้าสิบเมตรถ้าถ่านของพนาโซนิกสัญญาณแรงมากเลย ใส่เข้าไปนี่ ตรงนี้มันจะมีที่บอก
อ๋อ
ที่ที่บอกถ่าน
ครับผม
ว่าถ่านเหลือเท่าไหร่
บอกเอ่อสถานะถ่านนะครับว่าถ่านถ่านเหลือแค่ไหนนะครับ
อาฐานะถ่าน แต่ว่าถ้าเกิดเด็กเด็กมาเล่นที่ไมค์นะ
ครับผม
ถ้าเด็กมาเล่นที่ไมค์หรือว่าลูกค้าเผลอไปกดปุ่มอะไร เออ เออ ตัวไอตัวเลขมันไม่ตรงกันเนี่ยตอนแปดศูนย์
อ๋อ
ห้าสองอะไรเนี่ยลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจนะลูกค้ากดไปที่ปุ่มปุ่มเหลืองๆตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อครับผม
ลูกค้ากดไปที่ปุ่มเหลืองๆตัวนี้นะให้เป็น แอล อาร์ พอเป็น แอล อาร์ ปั๊บ ลูกค้าก็เอาตัวเอาตัวที่ไอตัว ไอที่ว่าไมค์มัน ไอตัวเลขมันตรงกันนะ
ครับ
ลูกค้าก็เอาเอาเอาข้างเนี้ย ไปจ่อเลย
อ๋อ
ไปจ่อเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเอ่อตัวเลขมันก็จะตรงกัน
อ๋ออันนี้ก็
บางทีเด็กไปกดเล่นไงถ้าตัวเลขมันไม่ตรงกันนะนะไปจ่อมันก็
อ๋อครับ ครับผม
มันก็จะจูนให้ตรงกันมันก็จะดังลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะ
อ๋อ ต้องตกใจนะครับ
สบายสบาย
ครับผม
เนี่ยไปเลยดีไหมก็
โอเคครับ
อยู่หน้าเวทีก็ใช้ได้ฟังชัดไม่หอนนะโอเค
โอเค
เป็นเหล็กครับเป็นเหล็ก
โอเคครับอันนี้ดีดีมากดีมากนะครับชุดนี้นะครับ
เป็นเหล็ก น่าดี
ก็สี่คูณสี่นะครับผม